สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ วันนี้มะลิได้นำลายเซ็นตัวเลขโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ครั้งนี้ปู่วัดสว่างธรรมบันดาลท่านก็เมตตาให้เร็วพอสมควรนะคะ ท่านบอกว่าท่านผู้ชมจะได้ดูจะได้พิจารณานานๆนะคะ จะได้เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภที่ชัดเจนนะคะ สำหรับลายเซ็นตัวเลขโชคลาภในครั้งนี้ ปู่ท่านก็เมตตาให้เร็วพอสมควรนะคะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ <laughs> จะได้ไปจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะคะ หรือไม่แน่นะคะ ก่อนถึงวันโชคลาภใหญ่ ท่านผู้ชมอาจจะพิจารณาไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะ <laughs> ตาดีๆไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็เฮงๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ ลายเซ็นในครั้งนี้ท่านผู้ชมดูพิจารณาไปด้วยนะคะ วิเคราะห์ไปด้วยนะคะ จะได้เฮงๆ เห็นเป็นตัวไหนก็พิจารณาจะได้เฮงๆรวยๆมีโชคลาภนะคะ ตาดีๆนะคะ ตาดีตามีบุญมีวาสนามีโชคลาภแน่นอนนะคะ สาธุ ขอบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมา ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภที่ชัดเจนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นลายเซ็นเป็นตัวเลขโชคลาภที่ชัดเจนนะคะ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ท่านผู้ชมใจดีใจเย็นมีโชคลาภนะคะ ดูไปพิจารณาไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมฟังให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัยนะคะ เพราะว่าวันนี้มะลิก็มีอะไรหลายๆอย่าง จะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ แบ่งปันด้วยนะคะ ดูให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็แบ่งปันด้วยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าพิเศษมากๆนะคะ ถือว่าเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าปู่ท่านเมตตาให้เร็วนะคะ จะได้ไปจับลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ <laughs> ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็แปลเลยนะคะสำหรับลายเซ็นโชคลาภ ปู่วัดสว่างธรรมบันดาลท่านก็เคยบอกว่า คนที่จะดูลายเซ็นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะ แล้วก็อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อธิษฐานถึงปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมานะคะ ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช อธิษฐานถึงบุญกุศลที่ท่านได้ทำมานะคะ อธิษฐานแล้วก็ดูเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ เห็นรางวัลหรือยังเนาะ <laughs> ดูไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะคะ การดูก็ต้องใช้สมาธิอย่างมากนะคะสำหรับลายเซ็น มะลิก็ สำหรับลายเซ็นนะคะมะลิก็เคยแปลแล้วนะคะแต่ว่าเวลามะลิแปลนะคะมืดตึ๊บเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ลายเซ็นในวันที่ผ่านมาก็ มีคนแปลถูกมาตลอดนะคะ แต่ว่าอาจจะถูกไม่มากนะคะ มะลิก็เคยถาม ว่าทำไมถึงแปลลายเซ็นถูกดูยังไงนะคะ คนดูก็ตอบว่าหันโทรศัพท์ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ดูโทรศัพท์ข้างบน ลงล่างอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะ สำหรับคนที่มีโชคลาภลายเซ็นในงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ดูแบบนั้นนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เป็นเงียบๆนะคะท่านผู้ชมคะ มะลิก็สาธุนะคะขอให้ ลายเซ็นครั้งนี้นะคะขอให้เป็นลายเซ็นตัวเลขโชคลาภปังๆเฮงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ ดูไปใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นใจดีมีโชคลาภเฮงๆนะคะ สาธุ ขอให้เป็นโชคลาภในวันที่16กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ ดูฟังให้จบคลิปนะคะใจเย็นใจดีมีโชคลาภนะคะ ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะที่เด่นๆนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลที่เด่นๆก็จะมี ลายเซ็นตัวเลขโชคลาภนะคะ มีขันน้ำมนต์โชคลาภนะคะ มีอักขระยันต์ตัวเลขโชคลาภ แล้วก็มีความฝันโชคลาภนะคะ มีหลายๆอย่างนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่า คำว่าหลายๆอย่างนี่ก็เป็นแนวทางเดียวกันหรือว่าเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมที่ติดตามมานานนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามมานานก็จะรู้ดีนะคะ แล้วแต่ว่าปู่วัดสว่างธรรมบันดาลท่านจะเมตตานะคะ มะลิก็ขออนุญาตแจ้งข่าวเกี่ยวกับวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ท่านใดที่จะมากราบสนทนาธรรมกับปู่ท่านนะคะที่จะมาเจิมรถเจิมกระเป๋า เจิมป้ายร้านค้าร้านขายหรือว่าเจิมวัตถุมงคลหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะมาให้ปู่ท่านรักษาให้นะคะ รักษาตัวคนหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าที่จะมาขอกำลังใจสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตาเสริมบารมีนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ก็ขอให้ญาติธรรมท่านผู้ชม ที่จะมาทำพิธีต่างๆนะคะ ให้มาหลังวันที่15กุมภาพันธ์นะคะให้มาหลังวันที่15กุมภาพันธ์นะคะ ก็มะลิก็ได้กราบเรียนถามปู่ท่านแล้วนะคะท่านก็เมตตารับแขกทำพิธีต่างๆนะคะหลังวันที่15กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับท่านใดที่จะมาทำพิธีนะคะก็ขอให้ใส่แมสนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้านเมืองนะคะ ตามที่ได้วางไว้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ ก็ขอทำความเข้าใจตามนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับวัดสว่างธรรมบันดาลมะลิก็จะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ มะลิก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ